สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายเบสิกนะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์สองค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นลงมาตรงนี้นะคะ สิบเซนติเมตรค่ะ พับแบบนี้นะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ สิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญก่อนนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ เอาเหรียญมาวางไว้ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าคนไหนจะใส่เหรียญเลยนะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นด้านซ้ายมือนะคะ เส้นยาวนะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นยาวพับลงมาค่ะ ริบบิ้นเส้นขวามือค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยค่ะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ สอด แบบนี้ค่ะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นซ้ายมือนะคะ สอดนะคะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย เส้นสั้นด้านล่างขวามือ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอย เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราจะพลิกด้านกลับมานะคะ พลิกด้านกลับมา เราจะมาทำมุมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทั้งสี่มุมนะคะ ตรงนี้ เราก็ จะโค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะโค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นสอดตรงฐานของตัวเขาเองตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ดึงหลวมไว้แบบนี้ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงหลวมไว้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ ไล่ดึงทั้งสี่เส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ เส้นที่สองเราก็ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็จัดให้เท่าๆกันค่ะ ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็ดูให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาซ้อนกันนะคะ สี่เส้นนะคะ แล้วก็จะเริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับ เส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามทับ เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ เส้นนี้นะคะ ทับ เส้นที่สามนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ สี่เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำเกสรด้านในตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้มือขวาเรานะคะ พับลงมาค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ พับลงมาแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายช่วยประคองนะคะ หมุนนะคะ แบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะหมุนหนึ่งรอบค่ะ หมุนหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงค่ะ เบาๆนะคะ ไม่กดแรงนะคะ ไม่ให้ริบบิ้นเด้งขึ้นนะคะ เราก็จะกดตรงนี้ หมุนแค่หนึ่งรอบพอนะคะ แบบนี้เลย เราจะปล่อยเส้นสุดท้ายนะคะ ออกมาค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเราหนีบไว้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดไปตรงๆเลยนะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นแบบนี้ สอดตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมาแบบนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ริบบิ้นเขาจะโผล่ออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ถ้าดึงยากก็ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ กดแบบนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบกันตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้ เราก็จะจับแบบนี้เลยค่ะ จับแบบนี้ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดริบบิ้นเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ข้ามตรงนี้มา มาสอดตรงนี้นะคะ สอดเลยนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เส้นแรกเราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงรวมไว้นะคะ ดึงรวมไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ จับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ สอดนะคะ ตรงนี้ ถ้าสอดยากเราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ เส้นแรกเราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวเส้นที่สี่เราจะสอดยากนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราก็พับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ ข้ามตรงนี้มา มาสอดตรงนี้ค่ะ ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้เลย ก็ดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่สี่นะคะ จับแบบนี้ พับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะสอดตรงนี้นะคะ เส้นแรกเราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงหลวมไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่เราจะได้สอดง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบช่วยดึงออกมาค่ะ แล้วก็ดันแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้เลย ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ดึงให้เท่ากันค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้เลย แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็สามารถนำเหรียญมาวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ พับริบบิ้นตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ลงมา ริบบิ้นด้านขวามือพับลงมาค่ะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้เทปใสนะคะ ติดไม่ให้ริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ติดไว้แบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เป็นลายที่น่ารักนะคะ น่ารักประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ